แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวลทวยเทพระหว่างโซนิกฉี่ตรงๆกับโซนิกฉี่เฉียงเฉียง พลัง ห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านเจอกับ ห้าร้อยสิบสาม ล้าน และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม อี ที เล Star ราคาถูกนี่แหละครับ Wisdom Top Up เติมถูกตัวเติมปลอดภัยแน่นอนสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม อี ที เล Star ราคาถูกปลอดภัย No Refund ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถกดเติมเกมได้เลยจ้า โอเคครับ แล้วเราก็มาดูศึกดวลมันศึกดวลเดือดศึกดวลเน้นๆครับในศึกดวลทวยเทพระหว่างฉี่ตรงๆกับฉี่เฉียงเฉียงครับในเซิร์ฟเวอร์ test ครับ ในรอบนี้ครับเป็นการกลับมาของโซนิกร่าง UR นะครับในการประเดิมการแข่งขันครั้งแรกนะครับ ซึ่งเฉพาะเนี่ยยังไม่มีนะฮะสังเกตดูว่าตีธรรมดาไปก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีผล กับรูปเกมขนาดไหนนะครับเมื่อกี้โซนิกด้านซ้ายมือครับเมื่อกี้ดาวจ่ายไปหนึ่งทีครับแล้วก็ ultimate skill จากทางฝั่งของกาโร่รำมวยจีนมาจังหวะนี้ต่อยน้ำปึ๊บมาโอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งเล่นโกเกสึด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เล่นหมาเฝ้าบ้านแมนครับโอ้โหกาจะเอามา buff ลูกไฟมาจังหวะนี้ครับแล้วก็อาจูราคาบุโตะต่อยใส่หน้าโซนิกมาดูหมัดนี้โอ้โหไม่เข้าครับอาจูราคาบุโตะด้านหลังเนี่ยนะฮะโล่ขึ้นไปแล้วครับแต่ว่าโซนิก UR ครับใน meta นี้นี่อาชูราคาบุโตะยังต่อยไม่เข้านะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้แล้วก็กาโร่ไล่ต่อยหน้ากระทืบหน้ามาโอ้โหจังหวะนี้ไม่เข้าเหมือนกันครับสังเกตดูว่าการต่อสู้ของโซนิก UR ครับร่างนี้ครับครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์ test ครับของพี่จีนของเรานะครับถ้าใครอยากดูคลิปแบบนี้ก็สามารถดูใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะลิงก์พี่จีนไว้ให้แล้วมาจังหวะนี้ครับมาดูกันว่ารูปเกมเป็นยังไงแล้วชิบะบอมชิบะบอมบึ้มมาบึ้มมาแบบไม่เท่าไหร่ครับโอ้โหไม่เข้าเท่าไหร่แล้วฟิกพิกกอนนี่โลขึ้นไปแล้วครับแล้วก็โลขึ้นรัวๆแบบดิจิตอลแล้วก็พิกกอนอีกฝั่งนึงโอ้โหแดกมาแล้วก็กระทืบใส่หน้าหนึ่งทีมาตรงนี้โดนสะท้อนครับโลหายไปเลยครับแล้วจังหวะนี้โดนต่อยหน้ามาปั๊บโอ้โห โลขึ้นอีกแล้วครับแต่ว่าโซนิก UR ของพี่จีนนะด้านขวามือนะ ชีเฉียงเฉียงเนี่ยแกยังแบบยังโล่คูณสองอยู่เลยครับแล้วก็ซ้ายมือครับชีตรงๆฮะโล่ก็คูณสองเหมือนกันนะโอ้แล้วบางไม่ใช่คูณสองเดี๋ยวคูณหนึ่งครับแต่ว่ากาโร่เนี่ยโล่คูณสองครับแล้วมาดูหมัดนี้ครับต่อยใส่หน้าโซนิกเต็มๆโอ้โหไม่เข้านะผู้ชม โอ้โหดูโซนิก UR ครับใน meta นี้ยืนได้นานกว่าที่คิดเยอะเลยครับดูฮะโดนอาชูราคาบุโตะต่อยเต็มๆเข้าที่หน้าครับแต่ว่า damage นี่ไม่เข้าเลยครับโอ้โหยืนแบบกระจุยกระจายยืนยาวๆยืนเน้นๆยืนแบบเบิ่มๆครับโอ้โหดอกนี้แล้วมาต่อยใส่อาชูราเขาโตต่อยกันเองครับตรงนี้ก็ต่อยไม่เข้าเหมือนกันครับแล้วก็คลื่นพลังไปหนึ่งทีแล้วก็ไล่ ultimate skill จากทางฝั่งโซนิกครับไล่ปาดหน้ามาปาดหน้ามาดอกนี้ไม่เข้าเหมือนกันครับแล้วสะท้อนแตกไปเลยครับแล้วก็มาแล้วโซนิก UR แม่จ๋าต่อยมาเข้าเนื้อเต็มๆโอ้โหโลกขึ้นครั้งแรกครับ จังหวะนี้ครับอาชูราคาบุโตะครับต่อยโล่ขึ้นครั้งแรกครับแล้วก็ไม่มีใครเล่นราชาใต้ดินกันแล้วครับ ในเซิร์ฟเวอร์ test นี่ ราชาใต้ดินนี่ไม่มีใครเล่นกันแล้วครับรวมถึงซอมบี้แมนกันด้วยนะครับตัวนี้แกก็ไม่มีใครเล่นเหมือนกันไม่รู้ว่า meta จะเปลี่ยนไปสักน้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นระดับ top ของเซิร์ฟเวอร์ test ครับพลังนี่ห้าร้อยกว่าล้านทั้งคู่ครับแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์สองกับเซิร์ฟเวอร์สามนะก็ต้องลองดูเป็นตัวอย่างครับโอ้โหแล้วต่อยหน้ามันหนึ่งทีตรงโซนิกแม่งโล่ขึ้นกันกระจุยกระจายครับแล้วก็ไล่ต่อยสกาโร่สักหนึ่งหมัดบึ้มมาลงสะท้อนไหมจังหวะนี้แล้วโดน trade คืนกลับมาจากทางฝั่งอาชูราคาบุโตะครับฉีชิงเฉียง trade คืนกลับมาต่อยหน้าหนึ่งทีเหมือนกันโอ้โห จังหวะนี้ครับโล่ขึ้นกระกระจุยครับแล้วก็ final round มาแล้วลำมวยจีนหมัดสนามทลายหินครับลำมวยจีนหมัดดอกนี้โอ้โหแม่งยังไม่ตายครับตรงนี้อาชูราคาบุโตะยังไม่ตายแล้วก็อาชูราคาบุโตะของชีตรงๆอ่ะไหลต่อยหน้าปึ๊บมาเต็มมัดเต็มหน่วยโอ้โหอัปคัตเต็มหน้าเต็มๆครับแล้วก็ตายไปที่เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าศึกดวลในรอบนี้นี่จะเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหจังหวะนี้ครับเหลือสองตัวนะเป็นกาโร่ครับร่าง UR กับอาชูราคาบุโตะร่าง UR ครับสองต่อสองครับ สองต่อสองต่อยมาแบบไม่โกงต่อยกลับมาแล้วก็ต่อยโดนสะท้อนกลับไปแล้วก็โอ้โหแล้วนี่ฝั่งนี้ก็ต่อยเหมือนกันครับโดนหล่อตีแล้วก็ต่อยมาหนึ่งทีโอ้โหแล้วก็โดนสะท้อนแตกไปเหมือนกันนะโอ้จังหวะนี่ครับแต่ต้องบอกว่าจริงๆคือการยืนตำแหน่งของโซนิก ฉี่เฉียงเฉียงเนี่ยยืนดีกว่านะฮะแล้วแต่ว่าทางฝั่งซ้ายนี่ฉี่ตรงๆนี่ความเร็วเยอะกว่าครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้นะเปิดก่อนจะได้ปูดไหมมาดอกนี้ปึ๊บมาโอ้โหต่อยมาไม่เข้าครับยืนตำแหน่งดีกว่าเยอะครับเพราะว่าตัวของอาชูราคาบุโตะเนี่ยของทางฝั่งฉี่ตรงๆเนี่ยแกเอาไว้ด้านหน้าครับแล้วทำให้เป็นแบบตัวล่อเป้าครับมีโอกาสที่จะโดนล่อเป้าได้นะครับแต่ว่าด้านขวามือฉี่เฉียงๆนี่เขาเอาชูราคาบุโตะไว้ข้างหลังนะครับตัวที่จะต่อยโดนรัวๆก็มีแต่กาโร่เท่านั้นครับที่จะรับ damage ครับแต่ว่าทางฝั่งซ้ายมือนี่โอ้โหยืนข้างกันแบบนี้มีโอกาสสุ่มเสี่ยงในการโดนต่อยฮะแล้วจังหวะนี้เอาแล้วอาชูราคาบุโตะแล้วตรงนี้กาโร่ไล่ลำมวยจีนต่อยหน้ามาตรงนี้โอ้โหล่วงเหมือนกันครับ มาตรงนี้แต่ก่อนล่วงขอไล่ ulti ก่อนได้ไหมไล่ ulti สักหนึ่งทีต่อยมาต่อยมาสะท้อนปึ๊บบ่าวโอ้โหดอกนี้ครับ แม่ใน meta นี้นี่โอ้โหก็ต่อยกันแบบกระจุยกระจายครับเหลือกันสองต่อสองนะฮะโอ้โหแล้วโดนสะท้อนแตกไปเหมือนกันครับแล้วนี่โดนต่อยอีกแล้วครับโอ้โหยืนตำแหน่งนี่ยืนแกยืนจัดยืนดีกว่านะ แกจัดยืนดีกว่านะตรงฉี่เฉียงเฉียงนะ โอ้ตำแหน่งการยืนนี่แกยืนดีกว่าครับท่านผู้ชมครับดูตรงนี้นะฮะล่วงกันไปเลยครับผมดอกนี้แล้วก็ต่อยหน้าอีกหนึ่งทีโอ้โหโดนสะท้อนกลับไปตายหาไปแล้วแล้วจังหวะนี้ครับ ultimate skill จากทางฝั่งกาโร่กาโร่มาแล้วลำมวยจีนมากาโร่เตรียมลำมวยจีน phase สี่เอานี้แบบขอเน้นๆเข้าที่หน้าปึ๊บมาบึ้มมาโอ้โห ตัวของอาชูราคาบุโตะนี่เกือบตายครับแล้วก็ไล่ ulti ไปสักรอบนึงติดต่อกันสองรอบปึ๊บบาปึ๊บโอ้โหหนึ่งพันสามร้อยล้านครับแล้วก็ไล่ต่อยมาจากอาชูราคาบุโตะอาชูราคาบุโตะไล่ต่อยมาตรงนี้โอ้โห เดี๋ยวแม่โซนิกนี่ต้องบอกว่าตายไปตั้งแต่ turn ที่สามเลยนะ turn ที่สองที่สามแล้วนะฮะเพราะว่าใน meta นี้นี่ โอ้โหเปิดก่อนแล้วไม่รู้ว่ายังไงครับแล้วฝั่งนี้โอ้โหความเร็วก็มากกว่าครับไล่ต่อยเร็วกว่าทั้งคู่เนี่ยจังหวะนี้ไล่ต่อยกันรัวๆโอ้โหยังไม่ตายครับโดนสะท้อนแตกไปเลยครับแล้วมาตรงนี้ครับ ถึงเวลาลำมวยจีนกลับขึ้นมาลำมวยจีนกลับขึ้นมาไล่ต่อยมาต่อยปึ๊บบ่าวหู ยังไม่ล่วงครับแล้วโดนสะท้อนเกือบตายแล้วตอนนี้อาชูราคาบุโตะอาชูราคาบุโตะต่อยมาบึ้มบ่าวโอ้โห กระเด็นไปแล้วแต่ว่ายังไม่ตายครับ กาโร่นี่โล่คูณหนึ่งคูณศูนย์นี่ก็คูณแบบโล่ไม่มีโล่จางนะครับแต่ว่าอีกฝั่งนึงยังมีโล่อยู่นะ แล้วก็ดอกนี้ต่อยปึ๊บบาโอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้สองตัวแบบยาวๆแบบเน้นๆนะครับ มาครับจังหวะนี้ครับต่อยกันมาดอกนี้ต่อยมาโอ้โหแม่งไม่ตายสักทีครับมาตอนนี้เฟสที่สี่แล้วนะครับแล้วก็ย้ำอีกสักหมัดหนึ่งย้ำอีกสักหมัดหนึ่งปั๊บมาโอ้โหได้ปูดหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้โอ้โหต่อยกันรัวๆเน้นๆครับแล้วกาโร่ไล่ต่อยปังไม้หนึ่งที่โอ้โห ไม่ตายกันสักทีครับผมดอกนี้อันนี้แบบ skill มาแล้วก็สะท้อนกันรัวๆโอ้โหเนี่ยสะท้อนตายไปตายมาครับแต่ทางฝั่งขวามือนี่แกแบบตัดจับตำแหน่งค่อนข้างที่จะดีกว่านะทางฝั่งของชีเฉียงเฉียงครับแล้วก็ตายไปเกินมาโอ้โหเฟสที่ห้าแล้วยังไล่ต่อยไม่หยุดครับอาชูราคาบุโตะต่อยอีกหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันใน phase ต่อมาครับนี่สัก phase นี้ว่าตายกันยังไงบ้างครับตรงนี้กาโร่ไล่ต่อยโอ้โหเป็น skill ครับไล่ต่อยหายไปก่อนแล้วก็ลำมวยสักหนึ่งทีลำมวยสักหนึ่งทีทางฝั่งซ้ายเปิดก่อนที่ปูนไหมโอ้โหลำมวยสักหนึ่งทีเรียบร้อยครับ สังเกตดูว่าเลือดกาโร่เนี่ยเลือดแกมีหลอดเขียวเนี่ยมากกว่านะครับท่านผู้ชมด้านซ้ายมือฉีดตรงๆแกเนี่ยมีหลอดเขียวมากกว่าเพราะว่าแกเล่นกันหมาเฝ้าบ้านแมนครับการที่ใส่หมาเฝ้าบ้านแมนไว้ด้านหลังเนี่ยนะฮะทำให้เลือดเนี่ยมันเยอะกว่านะครับเป็นหลอดเขียวมากกว่านี่แกก็ meta แปลกๆนะครับจังหวะนี้แล้วก็ต่อยหน้าย้ำหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหโล่หายไปทั้งคู่แล้วนะ turn ที่หกนะ turn ที่หกแล้ว turn ที่เจ็ดครับ turn ที่เจ็ดมาจังหวะนี้ลำมวยจีนมาลำมวยจีนต่อยมาต่อยปั๊มมาดอกนี้โอ้โห หายไปเลยครับแล้วก็ล้างโล่หนึ่งทีล้างโล่หนึ่งทีแล้วต่อยย้ำมาโอ้โหโล่ขึ้น เจ้าวันโดนซ้อนโล่ขึ้นแล้วก็กาโร่อีกฝั่งหนึ่งต่อยกลับขึ้นมาฉีเจียงปึ๊บมาโอ้โหโล่ขึ้นทั้งคู่แล้วโล่ขึ้นทั้งคู่แล้วแล้วไม่ได้เปิดก่อยอีกสักหนึ่งทีเปิดก่อยอีกสักหนึ่งทีต่อย ปึ๊บมาโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นทางฝั่งขวามือครับผมนี่ครับเปิดก่อนได้ปูดจริงๆครับ